สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม ฮอน นะครับ กับฮีโร่ Blood Hunter นะ อยู่กันในโหมด normal นะครับ โอเค ไป ถอยละอู้หิวกีบกินกีบก่อนเลย สวยเพื่อนสวยทำดีทำดีทำดี ผมเล่นบัตร carry นะนี่กระตันยังเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้
อันตราย
อ่ะเอายังไงยังไง
กำลังไปช่วยแล้ว
เอายังไงหมายถึงกูเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยยังไง มาเร็วมาเร็วมาเร็วบวกบวกบวก โอเคสวยสวยสวย ทำต่อละงับ เน้นสองแล้วกัน เลนมันโดนหนักปกติผมเล่นบัตรผมจะเน้นหนึ่ง
ระวัง
หนึ่งสอง แต่เกมนี้ต้องสองหนึ่งก่อน เน้น skill สองกันเอามายืนเลนไม่งั้นไม่ไหวอะโดน skill ตอด อ่ะเรียบร้อยกู
โจมตี
วัยรุ่นบัตรชาลิต ไป skill กูไปเถอะกูให้มึง skill เลยกูขอแค่กูได้ deny creep อะกูขอแค่นั้นแหละหนุ่ม กิน creep ตัวเองไม่ได้วะ เดี๋ยวจะฟาร์มช้านิดนึงครับเพราะว่าตัวเราตี creep ได้ทีละตัว อาจจะเล่นเป็น hyper ก็ได้ ไม่ก็ม็อกเกมนี้ เออรถถังโอ้อะไรวะจาน มึงอย่านะ มึงอย่าให้กูหกนะ กวนตีเลยนะ เอาละ
กำลังไปช่วยแล้ว
เริ่มมาละฟอร์มเริ่มมาละเกมแรกของวัน
กำลังไปช่วยแล้ว ศัตรูหายไป
ใบก่อนเลย
กำลังไปช่วยแล้ว
อย่าให้โกหก กูพูดแค่นั้นแหละ อ่ะกูหกละ
โจมตี
ไม่ได้ไม่ได้ อุตส่าห์ตีไปแล้วผมต้องได้คิว
ศัตรูหายไป โจมตี
หรือว่าเราจะเล่นบัตรม็อกดีวะ แต่ว่ามันจะ ไอเทมชิ้นใหญ่ไปเปล่า ผมว่าไอเทมมันจะชิ้นใหญ่ไป กูบายเลย ฝั่งนู้นมีรีเจเน โอเคทุกคนฮะอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งคือ skill ใบนะ ทำ damage ต่อเนื่องนะครับเวลาเราโจมตีจะเพิ่มระยะเวลาของ skill นะ รู้สึกว่าการโจมตีหนึ่งครั้งจะเพิ่มหนึ่งวิมั้ง
ขอกำลังเสริมหน่อย
ผมไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อคือ ศูนย์จุดห้า นะไม่ใช่หนึ่งวิถ้าหนึ่งวิน่าจะโกงไปแต่ยิ่งตีเร็วก็ยิ่งใบนานนะทุกคน
Okay.
skill สองคือ skill passive ครับเวลาเรา deny หรือว่าฆ่า creep ได้อย่างเงี้ยมันจะได้เลือดคืนมานะ รู้สึกว่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดของ unit หรือฮีโร่นะ ผมอ่านแป๊บนึงนะ อ๋อถ้าเป็น unit น่าจะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นฮีโร่จะหกสิบว่ะ โอเค skill สามเป็น passive อะถ้าเลือดเป้าหมายต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะมองเห็น แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเวลาเราโจมตีก็จะ
ศัตรูหายไป
โจมตีติด critical นะฮะ ulti ก็ทำให้เลือดไหลอะเออเวลาเป้าหมายเคลื่อนที่ก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะเป็น damage พิเศษนะ กระทาฟ้าจะเพิ่มรัศมีของ ulti นะครับจากเป้าหมายเดียวจะเป็น เอ แอล อีแต่ไม่ได้วงกว้างขนาดนั้นนะ
กำลังจากซุ่ม
อยากเล่นบัตร Codex ว่ะคิดถึงอะ คิดถึงจังเลยแม่บางออนแต่บัตร Codex นี่ต้องเล่นเป็น mid lane นะ แท็บเล็ต Codex อะไรเงี้ย ฟิน offlane เหรอ ใช่ไหม น่าจะฟิน offlane ทุกคน
อันตราย
ฟังผมอะ
ระวัง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง อันตราย
กูฟรีเว้ยกูฟรี ไปเพื่อนเล่นกันไป ผมไม่จอยครับผมฟาร์ม จังหวะนี้เราต้องไปละ
อันตราย
กูมาทำไมจังหวะอย่างนี้ คือผมไม่อยากจะมาไว้จริงๆคืออยากจะฟาร์มอยากจะมี ยืน อะไรวะเนี่ยมุกอะไรวะ อิสลาม บังโอเค บังโอเคบังบังอิสลามบังอะไรวะเนี่ยมุกอะไรมึงอะเพื่อน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
กูเครียดว่ะ
โจมตี
เฮ้ยกูลากเลือดให้มันอันตีอยู่ฆ่ามัน เหมือนกูโยนเลย
ไปช่วยแล้ว กำลังไปช่วยแล้ว
เดี๋ยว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  มอลล็อกซัสมันมิดใช่ไหมโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
This was inevitable. Their plan is destroyed.
ตลกไปนิดนึงโทษโทษโทษตั้งใจแล้วแหละ ผมตั้งใจฟังก่อนนะครับ ตะกี้ติดเล่นมากไปหน่อย
Ain't nobody killing that tower but me.
แต่หมอรักมันรวยมากเลยนะ
โจมตี
Ultimate Warrior. Legendary. Double tap.
ถอยไป ระวัง
สวยครับสวยสวย กลับสู่วิถีชีวิตชาวชาวนาฟาร์มครับ
โจมตี
สี่พันแปดว่ะ โซโลมอนก็ม็อกเหมือนกันเว้ย
Sit down, son.
พีเคยังว่าลีเน่ ไม่ไหววะ
Defend your dojo!
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนใจเย็น ไหวชิว ไม่น่ารีบเมื่อกี้
Defend your dojo! The Legion Ninjas have destroyed a Hellborn Tower! Defend your dojo!
แล้วใจก็ตรงกันเกิน โรมอนเริ่มฟาร์มฟรีแล้วได้ม็อกแล้ว ได้เวลาจอยกับเพื่อนแล้วฮะจอยครับ ขออนุญาตจอยฮะ อยู่ใกล้ๆแล้วกันเผื่อมีไฟ ติดเสื้อกันเว้ยไว้ก่อน ออกวอนไปยังวะยัง ตอนบนนะบนโดน ผมมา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  บิงไม่ได้บิงไม่ได้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกครับที่ที่เล่นนะนี่เล่นม็อก
โจมตี โจมตี
เอาไว้ตัด พี เค ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยคือมอลักซัส ว่ายน้ำไปอยู่เพื่อนกำลังสวิงแขนไปอยู่ เอา carry มันก็ได้นะ
โจมตี ระวัง
ว่ายอยู่ว่ายอยู่มาแล้วมาแล้ว
Get dumpster dead.
ไปฮะ กลับคืนสู่วิถีชีวิตแบบเดิมๆ ที่บนเข้าวะ ถ้ารวยจริงๆก็ทำ hard เลยก็ได้เกี่ยว <laughs> เอา hard มายืน ไม่โซโลมอนฟอสเบิร์นวะดับคู่แล้ว ว้าวคู่ดาว ลากเพื่อนลาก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 
Leave them in the darkness.
เฮล จี จี มาทุกคน Blood Hunter เกมนี้ประมาณนี้ครับหากดูแล้วชอบใจนะอย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดไงขอโทษนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายจ้า